นะครับวันนี้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งนะผมว่าจริงๆแล้วในชีวิตที่เราจะเดินทางผ่านไปในแต่ละจุดๆเนี่ยเราควรจะมีข้อคิดหรือมุมมองในการใช้ชีวิตอย่างไรผมก็มีแนวคิดในการใช้ชีวิตดีๆมาฝากทุกท่านนะครับ
และสิ่งที่คุณตัน อยากจะแนะนำให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะทำธุรกิจในอนาคตนี่คุณตันอยากจะแนะนำอะไรให้กับเขาฮะ
เราเราเลือกเกิดไม่ได้บางทีเราเกิดมาโชคดีเราก็เกิดมารอเราเกิดมารวยนะครับเราเกิดมาเก่งเราก็มีโอกาสประสบความสำเร็จคนอื่นก่อนเท่านั้น
ครับ
เกิดมาจนเกิดมาโง่เกิดมาไม่หล่อไม่รวยไม่ได้แปลว่าอนาคตคุณ
จะไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่สำเร็จอย่างแน่ๆทั้งหมดอยู่ที่เราคนที่ประสบความสำเร็จอย่างได้อย่างยาวนานตลอดชีวิตเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้และผ่านการฝึกฝนนานแล้วก็เป็นคนที่ไม่ประมาทไม่ลืมตัวเท่านั้นแล้วก็เป็นคนดีสำคัญมากๆเลย ผมมีความเชื่อว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้เสมอ ขณะเดียวกันผมก็เชื่อวิกฤตเกิดขึ้นได้เสมอเหมือนกัน ธุรกิจก็เหมือนกับพายเรือทวนน้ำถ้าคุณพึงพอใจคุณหยุดปุ๊บมันก็ถอยหลัง